สวัสดีครับผมพบกันแล้วครับช่องน้องโตคืนถิ่นวิถีใต้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูปลากระพงเลี้ยงนะครับ อายุ6เดือนนะครับ เดี๋ยวครับไปรับชมกันเลยครับ ของบ่อนาโมงนะ ขอเรียกปลาเลย แย่ลูกปลาครับ เป็นลูกปลาส้มลม ขอเรียกขอเรียก ได้เวลากินใช่ไหม โอ้ ร้อยนายตัวใหญ่นี่นะ โอ้น่าเล่ตัวใหญ่นี่ ตัวเป็นรูว่าแล้วนั่นนี่ นึกถึงตอนไปตกพอมันจับถุนลอยนะ แต่ไม่ใจมันจับอันนี้แต่มันดึงวุบลงไป ตัวรู้ว่า นี่กินช่องเค้กนี่กินเม็ดเลย
ปกติโรย
โอ้
อันนี้ถูกปลาอะไรตอนนี้
เอาจากเรือแค่เรือนายยักษ์เลย
เดือยักษ์ บนเนี่ยนะตัวเดียวติเนี่ยสี่จ๋าห้าจ๋าคือ
ครับ
ไม่ลูกปลาได้แต่ที่ปลาโลนี่
หน้าพลื่นนะ นี่ในโรงเรียนไม่มามั่งเลย
ไม่เลยนี่เนี่ยจ้าเดือนหน้าเลยโรงเรียนปิดเร็วเดี๋ยวก็มาอยู่บ้านนักเดือนจ้า
ครับ
แต่ถึงว่า ฝึกงาน
ไปฝึกงานเหรอจบเลย
ไปฝึกงานจบแล้ว
อ๋อ
คนแล้ว นั่งอยู่ตรงข้ามตรงนี้
<laughs> ไม่แต่ ช้าหนึ่งเลย เฮ้ยมันกินไม่ใช่มันยี่ไม้นะมันยังจับตุ่มตำตุ่มตำตุ่มตำเลยนะ
ปกติ
เนี่ยมันขึ้นจับร้อย
มันขึ้นปกติอยู่
นั่น ตัวหนึ่งมันกินได้หลายที่กินไหมวะ เรื่องมัน
ประมาณสองสาม
ตัวเลย
อันนะ ตัวมันยิ้มมันนะ
อันนี้
แต่ปลามันหลายตัวนะ
ปลาอะไรตัวนี้ยิ้มตัวนี้ไปตัวนี้
ถ้าปลาพงแดงเราเลี้ยงไม่ได้นะไม่เคยเลี้ยงปลาพงแดง
ก็คงได้
เอ็นแถวตาตังเขาเลี้ยงปลาพงแดงนะ
เลี้ยงมาแล้วแต่ว่าราคามันไม่รู้ว่าแต่ตลาดเราบ้านเราไม่มี
เออแต่ว่าหมูแถวตาเลวันตอกเอ็นมือในลาดได้ปลาพงแดงหนังทั้งไก่เลย
นี่ปลานู้นก็มี
เออ
แต่บ้านเราก็ไม่
แต่ตอนนี้ผมไปกระบี่เอ็นมือเต็มเม็ดปลาพงแดงผมว่าน่าเลี้ยงหรือว่าปลาธรรมชาติวะก็เลี้ยงกระช่างท่านนะ
เขาเลี้ยงกระช่างมัน
แต่กระจังเมื่อไรแต่ว่าบ้านเราค่อยไม่ค่อยเลี้ยง
ผมไม่มีตลาด
ไม่มี
เออ แต่ว่าถ้าปลาพงแดงปลาพงข้าวปลาพงข้าวคนนิยมกินมาว่านะ
นั่นแหละผมแดงมันไม่ไขมัน
นี่มาหลักกินหนึ่งหนอกันยังนะ
แป๊บเดียว
นี่เม็ดเลยจ้าดีจ้า โอเคครับไอ้ชม ปลากระพงนะครับ